เอโก ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ ฉันได้ยินเสียงเธอจากบนเรือเหาะ ไม่สงสัยเลย ฉันรู้สึกได้ว่าเธอจะมาที่นี่เหมือนกันนะ แต่ว่าอยู่ๆเนี่ย ฉันก็ถูกแสงสว่างปกคลุม มันเกิดขึ้นอีกแล้ว แดกเกอร์ นี่มันแสงแห่งโชคชะตา แสงแห่งโชคชะตางั้นเหรอ เป็นแสงของผู้เรียกอสูรไง บอกถึงโชคชะตาที่ถูกนำมาด้วยพลังลึกลับของก้อนหินทั้งสี่ แสงเนี่ยจะปรากฏขึ้นเมื่อมีเอโดรอนศักดิ์สิทธิ์เรียกหาผู้เรียกอสูรของมัน อ๋อ มาเถอะแดกเกอร์ ในฐานะผู้เรียกอสูรเนี่ย เราจะต้องเติมเต็มโชคชะตาของเรา ก็คืออันเนี้ยเอโดรอนเป็นคนเรียกหา summoner นะ ไม่ใช่ summoner เรียกเอโดรอนมานะคะ แต่ฉันไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงอะ ไม่เป็นไร ฉันจะทำให้ดูเอง ก่อนอื่น เราต้องเอามือมาแปะกันงี้ก่อน แบบนี้เหรอ อ่ะฮะ แล้วก็สวดภาวนาภายในใจ โอ้เทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ ได้โปรดฟังคำสวดของเรา ความมืดมิดมาปกคลุมเราอีกแล้ว เทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ ได้โปรดฟังคำสวดภาวนาของเรา ได้โปรดนำแสงสว่างมาสู่เราให้พ้นจากความมืดมิด อ๋อ อะไรกันเนี่ย หรือว่าอเล็กซานเดอร์คือปราสาทอเล็กซานเดรีย ใช่ มัน มันคือมนต์อสูรที่เป็นเมืองนะคะ อันเนี้ย อเล็กซานเดอร์อะ แล้วทั้งคู่ก็หมดสติไป อืม เท่มาก ชนะบาฮามุดด้วยเหรอเนี่ย กูจ้าแบบนิ่งไปเลย มันช่างงดงาม อเล็กซานเดอร์ เอโดรอนในตำนาน เพราะงั้นเธอตั้งใจจะปกป้องปราสาท ด้วยปีกอันงดงามนั่นเหรอ ช่างน่าชื่นชม พลังของเธอเนี่ย สามารถเอาชนะบาฮามุต ฉันเนี่ยรอเธอมานานเหลือเกิน อันนี้เราไม่แน่ใจแปลถูกป่ะนะ บาฮามุส อเล็กซานเดอร์นะคะ ฉันได้เรียกเวทมนต์มาให้เธอแล้ว ฉันมั่นใจว่าเธอจะต้องชอบมัน มาต่อหน้าฉัน นายเป็นของฉันแล้ว อเล็กซานเดอร์ คูจ้ามันจะกินอเล็กซานเดอร์ได้อีกแล้วเนี่ย มันใช้ดวงตาใช่ป่ะ นั่นไง อันนี้เป็นผู้ร้ายตัวจริงนะคะ คือเหมือนอาวุธของคูจ้าเลย แบบไป เอ่อ ตอนแรกก็ไปที่ Summoner War เอ้ย Summoner Village ใช่ป่ะ แล้วก็กิน มนต์อสูรที่อยู่ใน Summoner Village ที่มาเดนซาลี แล้วก็มากินบาฮามุต แล้วก็ตอนนี้มันจะมากินอเล็กซานเดอร์นะคะ นี่ใครวะเนี่ย นายทำเกินไปแล้วคูจ้า ฉันเนี่ยได้ให้อิสระกับนาย เพื่อที่จะทำอย่างที่นายอยากจะทำในไกอา เพื่อจุดประสงค์เดียว ทีเนี้ย นายได้ละทิ้งภารกิจ ฉันจะไม่ทนกับการกระทำของนายอีกต่อไป ฉันไม่คิดด้วยซ้ำว่านายกำลังต่อสู้กับใคร ฉันเนี่ย ฉันจะไปหานายเดี๋ยวนี้แหละ นายด้วยซีดาน อ้าว ซีดานเกี่ยวด้วยเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับ The Invisible อ๋อ โอเค The Invisible คือชื่อของดวงตานั้นนะคะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ กักขังอเล็กซานเดอร์ไว้สิ อย่างที่นายกักขังบาฮามุตไง หรือว่าจะเป็นกาแลน เป็นไปไม่ได้ ทำไมเขาถึงจะมาที่ไกอาล่ะ ถ้ามันเป็นกาแลนจริงแล้วก็ เขาจะต้องรู้ถึงแผนของฉันแน่เลย แต่ว่าทำไมเขาถึงมาควบคุม Invisible ล่ะ ไม่ เขาทำไม่ได้หรอกนะ กาแลนชื่อเหมือนตัวร้ายในภาคแรกเลย ชื่อเหมือนตัวร้ายใน Final Fantasy หนึ่งนะ ในที่สุดก็เดินทางมาถึง นายแมลงตัวน้อย เราจะถูกฆ่าได้นะเนี่ย อาแมลงพูดถูก มันเป็นข้อผิดพลาดเนี่ย ที่มาที่นี่ โดยใช้เรือเหาะนั่น เอาล่ะนะ แต่เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะ แสดงว่าเรือเหาะนี่มันเลวร้ายมากเลยนะ มาเถอะพวกเรา เราต้องพยายามสมประกอบเข้าไว้นะ นั่นแหละที่สำคัญ ถูกต้อง ก็คือซีดานบอกว่าแค่รอดมาก็โอเคแล้ว ฉันจะไม่ขึ้นเรือเหาะนั้นอีก ไม่อีก ไม่อีก ขอโทษด้วยนะวิวี กัปตัน องค์ราชินีไปไหนอะครับ ฉันไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็มาหาเธออยู่เนี่ย ให้ตายสิ ผมต้องไปหากัปตันก่อนนะครับ เอาละ พวกเราไปหาแดกเกอร์กันเถอะ เราต้องไปหาเอโกะด้วยเหมือนกัน พวกเขาอาจจะอยู่ด้วยกันก็ได้ มาตอนนี้แล้วเราก็มาจัด ability กันนะคะ ของ Amarant เนี่ยก็มี ability ที่น่าสนใจนะ นั่นคือ Return Magic นะคะ ซึ่งจะเป็นเหมือนแบบ สะท้อนมั้ง เดาว่านะ น่าจะเหมือนการสะท้อน เอ่อ เวทมนต์ที่ศัตรูไล่ใส่เรานะคะ ก็คือสะท้อนแค่ของศัตรูไง แต่ว่าถ้าเป็นของพวกเดียวกันเองเนี่ย มันจะไม่สะท้อนนะ มันก็จะดีกว่า Reflect ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวต้องลองไปใช้ดูว่าจะหน้าตาเป็นไงนะ แล้วก็จะเห็นว่าเฟย่านี่ยังเลเวลต่ำกว่าคนอื่นนะคะ เพราะไม่ได้ควบคุมเฟย่านานมากนะ ไปเจ้าหญิงเรามาช่วยแล้ว ตอนนี้เราสามารถเดินเล่นในปราสาทได้ด้วยเนี่ย อืม อ้าว เมื่อกี้เราแบบว่าพอมา ทักกุ๊กแล้วกุ๊กเขาก็วิ่งออกไปข้างนอก อ่ะ ตอนนี้เราลองแบบเดินเล่นในปราสาทก่อนนะ เผื่อเราจะพลาดอะไรไปนะคะ มีศัตรูในเมืองเหรอ ฉันเดาว่าเราต้องรีบหนีแล้วล่ะ อ่ะ แล้วเขาก็เดินออกไป อ๋อ โอเค เราต้องแบบว่าไล่คุยกับทุกคนใช่ไหมให้เขาออกจากที่นี่หรือเปล่า โอเค ก็เหมือนกับในห้องครัวเมื่อกี้เราก็ไล่ทุกคนออกไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปไล่ให้หมดก่อน จริงเหรอ เราโดนโจมตีเหรอ พวกนักวิชาการพวกนี้แบบไม่รู้เรื่องเลยนะคะ มัวแต่อ่านหนังสือ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มีอะไรบางอย่าง ได้ยินเสียงคนคุยกันไหนลองฟังสิ ท้าฉันเลยถ้าเกิดเธอกล้าพอ ฮะ อ๋อมีคนคุยกับเราเหรอ อ่านลองท้าสิ อะไรอะ ศัตรูลับ อ๋อเป็นหนังสือ หนังสือก็ต้องโดนไฟเผานะคะ ดูม จะตายหมดปะเนี่ย เฮ้ย เป็นกระจก กระจกแตก อ๋อ พลาด โอเค เจอ Pepper Storm เข้าไป ทุกคนเลือดลดเยอะไหม โห ลดเยอะมาก แล้วก็เจอ Counter Attack นะคะ ตีเบามากเลย เหมือนจะตี เหมือนมันจะแบบว่าสลับเปิดกระดาษรอบนึง แล้วก็ ตีรอบนึง ประมาณนี้ป่ะ คือเราตีเขาเบามาก เขาจะตายเมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย เจอไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ที่มันอยู่ในการ์ดนี่นะ ลองใส่ไฟล่าไป เดี๋ยวลอง detect สิ มีอะไรอยู่บ้าง โห โอเค ก็คือหนังหนังสือนี่เป็นร่างแบบ ร่างปิดบังอำพรางนะคะ แต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวจริงของมัน ลองใช้บิสซาร่า ให้ซีดาน detect สิ มีของอะไรน่าขโมยไหม ฮะ Demon's Mail หรืออะไรสักอย่างเมื่อกี้ แล้วก็ Silver Fox ต้องแก้พิษก่อนนะคะ เหมือนมันจะเป็น ไล่พิษไปเรื่อยๆ ขโมยยากกันนะเนี่ย นี่ขนาดซีดานแบบ เพิ่มโอกาสในการขโมยขึ้นแล้วนะคะ เอ้ย เขาร้องเจ็บ อ๋อ โอเค มันก็จะแบบมีระยะที่เป็นหนังสือนะคะ แล้วก็ ระยะที่ ระยะที่เป็น เอ่อ ตัว Tantarian เมื่อกี้นะ เฮ้ย แล้วน้องโดนตีแล้วน้องเจ็บ น้องก็แบบว่ากลับไปอยู่ในหนังสืออีกแล้ว โอ้โห เอามานั้นเกือบตาย เมื่อกี้มันแบบเอาขอบตีแรงมากเลยนะคะ ปกติตีไม่โดนไง เราไม่รู้มันแบบว่าแรงขนาดนี้ ได้ Silver Fox มาแล้ว โอเค เหลืออีกแค่อย่างเดียวนะคะ อ่ะ อันนี้คือ skill Return Magic นะ แบบว่ามอนเสกอะไรมาก็เสกกลับเลยนะคะ เหมือนมันตัวนี้เราต้องคอยตีมันไว้นะ ไม่งั้นมันจะแบบมาใช้ท่าดูมใช้ เอ่อ หน้าหนังสือกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าเกิดเราอยากยื้อมันไปเรื่อยเนี่ย เราต้องคอยตีมันไว้ตอนที่มันเป็นหนังสือ แต่พอมันกลายเป็นไอ้ตัวเล็กอะ คือไม่ต้องตีมัน แล้วว่าซีดานต้องหนีแล้วแหละ ตีสักทีสิ ลองใช้ skill ทิวอรี่ คืออะไรเนี่ย skill นี้ไม่เคยใช้เลย สามพันห้า โอเค แต่ว่าซีดานต้องหนีแล้วแหละตอนนี้ โอ้แล้วมอนมันไม่ไอ้นี่ด้วยนะ เดี๋ยวขอหนีก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว game over หนีไม่ได้ <laughs> ตาย เดี๋ยวต้องเป็น local potion นะ เอ๊ะ auto potion กันให้หมดเลยนะคะ เพราะว่า auto potion เนี่ย จะได้ช่วยฮิวตัวเองไปด้วย อ่า แล้วก็ gamble defense นะคะ ตัวเมื่อกี้มันใช่ devil ไหม devil killer ไปแล้วกัน แล้วก็เฟย่านี่เป็น chemist แล้วกันนะคะ โยนแล้วได้ฮิวสองเท่า โอเค เดี๋ยวเราจะวางแผนกันนะ ก็คือในช่วงที่มันเป็นสมุดนะคะ เราจะให้วีวีกับอามาแลนเนี่ยเป็นตัวตีหลัก ส่วนซีดานก็ขโมย แล้วก็เฟย่าเป็นคนฮิวนะคะ เพราะว่าตอนที่มันเป็นสมุดอะ ถ้าเกิดเราไม่ตีมันไว้อะ มันก็จะแสดงท่าที่แบบลดเลือดเราเยอะมากนะ เป็นสมุดอเล็กซานเดรียนะคะ เนี่ย เริ่มมามันใช้ท่าเลย Paper Storm อ่ะ แล้วก็ อ่า เฟย่าเป็นคนฮิว ทุกคนมี auto potion ในตัวเอง <laughs> ดีสุดๆไปเลย ไม่รู้มันจะเปลือง turn ป่ะนะอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดมันโดนตีมันก็จะเปิดสมุดออกมาแล้วก็ เออ ก็จะมีโอกาสที่จะเจอกับ Tantarian นะคะ อ่ะ มาแล้ว เอ่อ วิวีก็ ช่วงนี้ต้องฮิว ใช่ไหม ช่วงนี้เราต้องแบบว่าฮิวตัวเองไปก่อนนะคะ คือจริงๆเราควรจะตีเขาแหละ แต่ว่าเรายังขโมยของไม่เสร็จไง เราก็เลยคิดว่าเราต้องฮิวก่อนนะ แบบระหว่างนี้น้องก็จะแบบไล่ poison ไล่อะไรไปก็ปล่อยน้องไล่ไปก่อน ไม่เป็นไร เนี่ยเหมือนถ้าเกิดเราไม่ตีเขา เขาก็ยังคงอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะเนี่ย จริงๆเราเชนเนี่ยเราเปลี่ยนโลเพื่อแบบสลับไปหาซีดานได้เร็วขึ้นก็ได้นะคะ ซีดานก็ยังขโมยอะไรไม่ได้อยู่ดี คือตอนนี้ทุกคนใส่แอนติบอดีนะ ก็เลยไม่ต้องกลัวว่าจะติดพิษนะคะ อ้าว ไปแล้วเหรอ โอเค แสดงว่ามันมีโอกาสที่แบบว่าจะกลับไปเป็นร่างหนังสือด้วยนะคะ มันไล่ดูมรัวๆเลยรอบนี้ สามคนแล้วเนี่ย เฮ้ยมันไล่แต่ดูมจริงๆเลยค่ะตอนเนี้ย แล้วก็ดูไล่ซ้ำด้วย <laughs> ไล่วีวีซ้ำ โอเคเราว่าเดี๋ยวเราต้องต้องตีมันไปเรื่อยก่อนนะ ให้มันเข้าสู่ระยะนอนก่อนนะคะ แล้วตอนนั้นเราค่อยรักษาวิวีกับอมาแลนแล้วกัน ไม่งั้นเราแบบโดนตีอยู่เนี่ย เออจะแพ้อีกรอบแล้วนะเนี่ย โอเค แผนใหม่ในการตีบอสหนังสือนะคะ นั่นก็คือซีดานขโมย อ่า ส่วน เฟย่าตี คือทุกคนตีไปเรื่อยก่อน ส่วนวิวีเนี่ยโฟกัสนะ ซีดานขโมยวิวีโฟกัสนะคะ เฮ้ย ออกมาแล้วอ่ะ ออกมาเร็วจัง แล้วเราสั่งเฟย่าตีไปแล้วเมื่อกี้ แล้วน้องก็จะหนีเราไป เออ ไม่คิดว่าจะออกมาเร็วขนาดนี้ไง คือแบบว่าจะตีแต่ละรอบเนี่ยต้องดูก่อนว่าน้องจะออกมาหรือเปล่า ผมไม่รีบใช้ดูมจังอะ แล้วใช้ใส่เฟย่าอีกแล้ว คือเฟย่าเป็นตัวฮีลหลักของตี้เรานะคะ พอใช้ใส่เฟย่านี่แบบ ลำบากอะ ถ้าเกิดมีคนนึงคนนึงตายไปเงี้ยต้องรีบแบบว่าตีหนังสืออย่างเดียวแหละ เพราะว่าจะได้แบบให้มันเปลี่ยนร่างนะคะ พอเป็นร่างน้อยมันจะแบบไม่ทำอะไรเรายกเว้นว่าแค่ทำให้เราติดพิษเรื่อยๆเฉยๆร่างหนังสืออันตรายกว่า นี่มาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็รักษาเฟย่าก่อนนะ ขโมยได้ Silver Fox แล้วก็เหมือนน้องนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ถ้าถ้าเกิดว่าใช้ skill อะ น้องก็จะไม่ได้ทำร้ายเรานะ เนี่ยเมื่อกี้อย่างน้องโดนตีเพราะว่า เออซีดานขโมย Silver Fox ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบ เออ stage นี้ไม่ได้ แล้วก็เข้า stage หน้า หมายถึงว่าถ้าเกิดน้องวนมา stage หน้า แล้วยังซีดานยังขโมยของไม่ได้เนี่ย เราก็จะเลิกขโมยเลยนะ เพราะว่ารู้สึกแบบใช้เวลากับบอสตัวนี้นานมากนะ ทั้งที่แบบมันไม่ใช่บอสหลักของเกมเลยนะคะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะให้วิวีเริ่มไล่เวทใส่แล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนถ้าเกิดไล่เวทใส่น้องจะไม่หนีนะ แล้วก็เดี๋ยวให้ซีดานลองใช้ Lucky Seven เหมือนถ้าเกิดไม่ได้ตีตรงๆอ่ะ ไม่เป็นไรมั้ง เนี่ย ไม่เป็นไร โอเค น้องมาอีกรอบแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวให้วิวีตีไปเรื่อยๆนะ อ่าตายแล้ว โอเค แล้วก็ไม่ได้ Demon Smell นะ ไม่รู้ว่าคืออะไร เออ เสียดายจัง แต่ก็อย่างน้อยก็ดีที่เราผ่านมาได้ ให้ เอ พี ตั้งสามสิบนะ เราก็ได้ running shoe มานะคะ รองเท้าวิ่ง คือแบบว่าลืมไปเลยว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้จะไปช่วยเจ้าหญิงใช่ไหม นายนะคู่ควร อ๋อ โอเค มีแค่นี้ <laughs> เออ นานมาก กว่าจะผ่านนะคะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยน ability ใหม่ก่อน เรามาโซนห้องราชินีแล้วแบบเขาบอกว่าเทียนตัวนี้ที่มันเคยเปิดทางลับลงไปอ่ะ ตอนนี้แบบมันขยับไม่ได้แล้วอ่ะ อันนี้คือจริงๆเราแบบว่าเรามาเช็คดูนะคะว่าแบบมีตรงไหนที่มีคนอยู่อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก่อนที่เราจะขึ้นไปช่วยแดกเกอร์นะ อ่า แดกเกอร์ฉันมาแล้ว อ่า ตรงนี้มันไม่ปิดล็อกแล้วนี่ ไม่ล็อกแล้ว โอเค เหมือนตอนแดกเกอร์ขึ้นไปเหมือนแบบมีเวทมนต์นะคะ ทำให้แบบว่าหุ่นมันขยับเองได้อะไรเงี้ย ให้ตายสินะมันอะไรน่ะ ถ้างั้นนี่ก็คือความลับของปราสาทเอเซนเดียสินะ แดกเกอร์และเอโกะอยู่บนนั้นเหรอ อาจจะเราไปดูกันเถอะ นี่นายทำอะไรเนี่ย ดีเจนซิตแบบหงายท้อง ไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปกันหมดหรอกนะ เดี๋ยวฉันจะไปต่อเอง ทำไมล่ะ ฉันก็อยากจะไปกับนายนะ เชื่อไปช่วยแดกเกอร์แล้วก็เอโกะเหมือนกัน คุจ้าอาจจะทำลายทั้งปราสาทในเร็วๆนี้ก็ได้ รีบออกไปจากที่นี่ในขณะที่นายยังไปได้ ไปเถอะวิวี่ ไม่ต้องห่วงฉัน สักวันหนึ่งนายจะทำแบบฉันก็ได้ เพื่อคนที่สำคัญสำหรับนายจริงๆอะนะ แดกเกอร์เนี่ย สำคัญมากกว่าฉันซะอีก สำคัญมากกว่าทุกอย่างเลย ให้ตายสิ นายเนี่ยทำให้ฉันอยากจะอ้วก ฉันจะไปจากนี่ละ ครั้งหน้าถ้าอยากเล่นบทฮีโร่อีกแล้วก็อย่ามาเรียกฉันละกัน แล้วเจอกัน ฉันว่าคงไม่มีทางหยุดนายได้สินะ แต่จำไว้นะ เนี่ยมันไม่ใช่สงครามของนายคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าแม้แต่จะคิดว่าจะต้องสู้กับคูจ้าในตอนนี้ เมื่อนายเจอแดกเกอร์ปุ๊บ ให้รีบออกมาเลย โอเค มาเถอะวิวี่ ไปกันเถอะ เฟย่ารอก่อน ปล่อยเขาไปเถอะวิวี่ ซีดานเขาไม่เป็นไรหรอก โทษทีนะที่ฉันพานายไปด้วยไม่ได้อะ แต่ว่าฉันต้องไปตามสัญชาตญาณของฉันน่ะ ฉันไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรอีกอะ โอเคซีดาน โชคดีนะ ยอทุกคนไปหมดแล้ว โอเคซีดาน ขึ้นไปหาแดกเกอร์เลย โอ้ ปราสาทกำลังสั่นไหว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ให้ตายสิ มันเหมือนเอเลี่ยนเลยอะ ในเรื่อง War of the World อ๋อปีกของอเล็กซานเดอร์ก็หายไปแล้วนะคะตอนนี้ เฮ้ย เหมือนมันมีปฏิกิริยากับสร้อยคอ จี้ที่สร้อยคอของเจ้าหญิง อืม เฮ้ยแดกเกอร์ ซีดานมาช่วยพอดี แล้วเอโกะอะ เอเอโกะก็ปลอดภัย <laughs> ทำไมเอโกะมองแบบนั้น แดกเกอร์ ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงไม่ซื่อตรงกับเธอ ซีดาน เนี่ยทำพลาดไปมหาศาลเลยนะ ใช่ไหม โอ้ แผ่นดินไหวอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ ออกไปจากนี่กันก่อนเถอะ มีการตบหัว โห ทำลายทั้งปราสาทจริงๆเลยเนี่ย ทำไม มีวิญญาณที่จะย้อนกลับมาอีกแล้ว ในส่วนที่เป็นส่วนเล็กๆเนี่ย กระบวนการก็ยังคงดำเนินต่อไปหลังจากผ่านมาหลายพันปี ท้ายที่สุดแล้ว ไอ้วิญญาณที่วนเวียนพวกเนี้ย ก็จะไม่เป็นของไกไอต่อไป พวกเขาจะไม่มีทางวนเวียนกลับไปอีก คูจ้าทำได้ดีมาก ถ้าเกิดเขาสามารถอยู่ได้นานกว่านี้นะ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เขาจะเลือกที่จะหยุดวันที่เหลือของเขาบนไกอา บางทีเนี่ยจะเป็นโชคชะตาของเขา ที่ถูกกำหนดไว้เมื่อเมื่อหลายปีก่อน ฉันเองก็ไม่สามารถหลีกหนีจากโชคชะตาฉันเองได้ สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องเจอกับชิ้นส่วนของนาย
ที่คู่กัน
อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะเนี่ย อันนี้ที่ลินบัม อาเทเนบอกว่า อย่างที่เห็นกระบวนการฟื้นฟูเนี่ย มันกำลังเป็นไปได้สวย ผู้แทนบอกว่า ดีมาก เรากำลังสร้าง เอ่อ เรือเหาะ number สาม แล้วมันก็ไปได้ดีเหมือนกัน มีวิศวกรหลายคนที่มาจาก Industrial District ได้เข้ามาเป็นอาสาสมัครในงานเนี่ย คนของเราเนี่ยแข็งแกร่งมาก ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยจนกระทั่งถึงตอนเนี้ย พวกเขาศรัทธาในตัวคุณนะผู้แทน นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาแข็งแกร่ง พวกเขาน่ะภูมิใจที่ได้เป็นประชาชนของลินบัม อาชู บาคุ เอ๊ะ ผู้แทนเกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวันทั้งคืน กับเรือเหาะลำใหม่ ทำไมนายไม่มาที่ Research Center แล้วก็มาช่วยเราสักหน่อยล่ะ คุณพูดกับเราสองคนนั่นเหรอ <laughs> ฉันแค่พูดเล่นน่ะ เรามีคนเหลือเฟือแหละที่จะทำงานที่นั่น อ๋อ คุณรู้ไหมว่าซีดานเป็นไงมั่งอ่ะ เขาก็สบายดีนะ ความจริงแล้วเนี่ย เขาน่าจะตื่นแล้วล่ะตอนเนี้ย แบงค์ ไปที่ปราสาท แล้วก็ไปดูซิว่าเขาทำอะไรอยู่ อ๋อ แล้วก็บอกเขาด้วยว่าให้มาที่ห้องของฉัน แบงค์โดนใช้งานเฉย อ่ะแล้วมาอยู่ที่ดินบัมได้ไงเนี่ย แดกเกอร์ เอโก ฉันมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย นั่นสิ อุ๊ย ได้ของมาใหม่อีกแล้วค่ะ อีกอสอาร์มเล็ต ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามไว้ได้นะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ม็อกเกิลมีจดหมายไหม ม็อกกี้ ฉันดีใจที่ลินบัมเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นใหม่ ฉันไม่ชอบฟอสซิลรูเลย ขอฉันถามอะไรหน่อยได้ไหมคุปโป้ ช่วยส่งเมลไปให้มูดอนทีได้เลย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย